สวัสดีค่ะ พรพรFamilyค่ะ มาทานอาหารเคาน์ดาวน์ด้วยกันค่ะ เทอเลสหน้าบ้าน ดูนะคะ อาหารมีอะไรบ้าง นี่ เมนูที่หนึ่งคือปลาเผาหนึ่งตัว หนึ่งชุดมีผักหนึ่ง จาน มีน้ำจิ้มมาให้สองอย่าง แล้วก็เส้นหมี่ แล้วก็มี KFC ไก่ทอดหนึ่งถัง มีเฟรนช์ฟรายมาหน่อยนึง แล้วก็มันบดหนึ่งกระปุก เนี่ยเราก็มีสลัดหนึ่งชาม ก็เครื่องดื่มเล็กน้อย มีน้ำผลไม้ แล้วก็น้ำหมักนิดหน่อย นะคะเคาน์ดาวน์เทเลสหน้าบ้าน ดูบรรยากาศค่ะ ค่ะ หมู่บ้าน พ่อเอกพร้อมไหม
พร้อมครับ แล้ว ใส่เสื้อดำ อ๋อ
โอ้
พาไปอยู่
วันนี้ขาดหนึ่งหนุ่ม
เอาจานมาให้แม่เอาจานแม่มาให้พ่อ
หนุ่มน้อยไป เขาดาวกับเพื่อน เหลือ สองหนุ่มกับหนึ่งสาว
เอาจานมา
โอ้ ดูชัดๆ
เดี๋ยวให้แม่
ขอบคุณครับ นี้ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ